ความรู้สึกลึกๆที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความนิ่งเงียบของเขาคืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย The Moon พลังงานของคนราศีมีน The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ มีพลังงานของคนธาตุไฟนะคะ คนราศีมีน คนราศีกรกฎเนาะที่ขึ้นมาราศีสิงห์อยู่ในธาตุไฟนะคะ เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ สามารถรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นนักวางแผนนะคะ เป็นคนที่สู้ไม่ถอยในขณะเดียวกันก็มีจิตใจที่อบอุ่นอ่อนโยนพร้อมเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ ภายใต้ความเข้มแข็งความแข็งแรงนั้นก็มีบ้างนะคะ บางครั้งที่มีความวิตกกังวลความไม่ชัดไม่เคลียร์ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนคุณก็รับมือได้เสมอนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างดีกว่า ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้หน่อยนะคะ ว่าเขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Devil พลังงานของคนราศีมังกร เก้าดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ Strength นะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลมนะคะ คนราศีมังกร แล้วก็ราศีสิงห์นะคะที่ขึ้นมา มีราศีสิงห์เหมือนกันเลย เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีแม้ว่า สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างไม่เป็นดั่งใจนะคะ มีความเครียด มีความวิตกกังวล มีความคิดถึง มีความโหยหานะคะ มีความคลั่งไคล้ มีความโกรธเกลียด โมโหขนาดไหนนะคะ หรือว่าจะเป็นความคิดถึง พลังงานของเขาค่อนข้างเป็น อิโมชัน เป็นความรู้สึกทางอารมณ์ ค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งเหงา ทั้งคิดถึง ทั้งเศร้า ทั้งเบื่อ ทั้งเซ็งนะคะ หลงไหล คลั่งไคล้ โมโห วิตกกังวลนะคะ ภายใต้ความนิ่งของตัวเขาเองก็เก็บซ่อนหลากหลายอารมณ์ไว้ภายในใจเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูกันต่อความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาช่วงนี้หน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้นะคะ เป็นยังไง อัศวินถือไม้นะคะ อยู่ห่างไกลกัน The Sun นะคะ ยังเป็นเป้าหมายของกันและกัน The Magician นะคะ พูดคุยเปิดใจ เป็นคนรักที่ยังคงรักกันอยู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเหมือนไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ มีความห่างไกลเนาะ แต่ว่าก็ไม่เคยถอดใจจากกันนะคะ อัศวินถือไม้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจัง เป็นพลังงานของคนที่หากมีปัญหาก็พร้อมที่จะแก้ไข พร้อมที่จะปรับปรุงนะคะ The Sun เป็นความสุขความสมหวังของกันและกัน นำพากันและกันไปจนถึงเป้าหมายของชีวิตนะคะ เป็นอนาคตของกันและกัน เป็นเข็มทิศนำทางของกันและกัน The Magician เป็นเหมือนคู่ที่สวรรค์เปิดทางให้ได้มาพบเจอกันนะคะ หากมีปัญหาอุปสรรคก็จะสามารถแก้ไขได้ เป็นคู่ที่เปิดใจพูดคุยกัน แก้ไขปัญหาการเจรจาการสื่อสารทั้งสองทาง เข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันและกัน แล้วก็สองถ้วยนะคะ แลกถ้วยกันและกันเนาะ ต่างฝ่ายต่างรักซึ่งกันและกันไม่ใช่รักข้างเดียว เป็นรักที่มีความเสมอภาคนะคะ รักที่ดี เป็นความหวังดีให้กันนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าแล้วความรู้สึกลึกๆของเขาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความนิ่งเงียบของเขาคืออะไรนะคะ ความรู้สึกลึกๆของเขาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความนิ่งเงียบของเขาคืออะไร The Empress นะคะ คุณเป็นเพียงคนเดียวที่เขารักนะคะ หกไม้ไม่เคยที่จะถอดใจจากคุณ ไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนไปนะคะ เรียนรู้กันไปทุกวัน หนึ่งไม้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เติมแรงให้กันและกันในทุกๆวัน สิบถ้วยนะคะ สร้างครอบครัวอยู่เคียงข้างนะคะ หากว่าตอนนี้อยู่ห่างไกลกัน อนาคตข้างหน้านะคะ หรือว่าสิ่งที่ทำในทุกวันนี้นะคะ เพื่อหวังให้อนาคตคุณกับเขาได้อยู่เคียงข้างกัน ไม่ลำบากที่เลือกที่จะอยู่กับเขาหรือว่าคบกับเขานะคะ ภายใต้ความนิ่งเงียบของเขา เขาซ่อนอะไรไว้ เขาน่าจะซ่อนความคิดถึงนะคะ ความหลงใหล ความเป็นห่วงคุณไว้นั่นเอง พลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไม่มีปัญหาอะไรกันเลยนะคะ เป็นคู่ที่ดีมากๆ เป็นคู่ที่รักกันมากๆ ต่างคนต่างห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ แต่พยายามที่จะแสดงด้านเข้มแข็งนะคะ ให้กันและกันได้รับรู้ ให้กันและกันได้เห็นว่าคุณอยู่ได้ แม้ว่าตอนนี้จะอยู่ห่างไกลกันก็ตาม ต่างฝ่ายต่างเป็นห่วงกันและกัน แล้วก็แสดงเฉพาะด้านที่เข้มแข็งให้กันและกันได้รับรู้นะคะ ก็คือแสดงเฉพาะด้านที่เป็น strength นะคะ สามารถรับมือกับปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างได้ อยู่ได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สบายดี ให้กันและกันได้รับรู้ เก็บซ่อนความเหงา ความเศร้า ความคิดถึง ความเป็นห่วง ความวิตกกังวลไว้ภายในใจนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่อยากให้คนที่ตัวเองรักเป็นห่วงนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็คือความรู้สึกลึกๆที่เขาเก็บซ่อนไว้ไม่ได้บอกคุณนะคะ ก็น่าจะเป็นความรู้สึกเดียวกันกับที่คุณเก็บซ่อนไว้ไม่บอกเขา เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่อยากให้อีกคนเป็นห่วงนั่นเองนะคะ